สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา สู่ผู้สู่คน สวัสดีแม่เฮา บองโอน กรุบกรุบ คนเนี้ย สวัสดีโนแมะแซมไซ ครบนะครบเด สวัสดี อันพี่น้องทางใต้ สวัสดีอู้เหนืออู้ใต้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีเช้านี้ ข้าพเจ้าก็จะมาทักทายครับ วันทำงานวันอาทิตย์นะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ พรุ่งนี้มาโอเช้า วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่อยากมาทักทายพี่น้อง ส่วนภาคกลางภาคอีสานเป็นไงครับ ช่วงนี้อากาศหนาวหรือเปล่า ท่านใดที่อากาศหนาวขับรถเป็นยังไงบ้างก็เล่าคอมเมนต์ให้ฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องใหม่ของทรงพล แหวนเงินนะครับ เพิ่งสร้างช่องน้อยๆ ครับ เหมือนนกที่กำลังหัดบินนะครับ แต่ก็จะพยายามบินต่อไปให้ถึงฝั่งฝัน ทะเลยังมีคลื่น ชีวิตที่ราบรื่นต้องมีอุปสรรค หญิงใดไม่เจ้าชู้เปรียบเสมือนงูมีพิษ หญิงใดไม่ได้จริตหมดสิทธิ์หาผัวสอง นี่แหละครับพี่น้อง ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา โลกนี้เป็นเพียงมายา มีพบมีจาก มีรักมีเลิกเป็นธรรมดา เมื่อมีพบก็ต้องมีจาก ไม่จากเป็นก็จากตาย ก็ขอให้ทุกคนสู้ต่อไปนะครับ ท่านใดที่มีทุกข์ขอให้ท่านพ้นทุกข์ ท่านใดที่มีสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ปีใหม่นี้ก็ขอเจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามา ปีที่ผ่านมาเจอสิ่งไม่ดีก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ นะครับ ผมก็สู้ต่อไปครับ ไม่ว่าอะไรเจออะไรอุปสรรคมากมาย ก็เหมือนดังทะเลนะครับ อย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ธาตุของเราคือธาตุทั้งสี่ ธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ สุดท้ายก็ตายไปก็เป็นผงธุลีดินนะครับ เอาอะไรไปไม่ได้ ทรัพย์สมบัติ ยศถาบรรดาศักดิ์ ก็มีแต่เป็นสิ่งจอมปลอมเท่านั้น ความสุขทางโลก ไม่ยึดติด คนใดที่ยึดติดก็จะเป็นทุกข์นะครับ ท่านใดที่ปล่อยวางได้ไม่ยึดติดก็จะเป็นสุข สุขแค่ชั่วคราว ทุกข์แค่ชั่วคราว อยู่ที่เราจะฝ่าฟันอุปสรรคนั้นไปได้ ต้องใช้สติในการเดินอย่างระมัดระวัง ปีใหม่ถามว่าอยากกลับไหม ก็อยากกลับนะครับ แต่หนึ่ง เรื่องโควิด สอง รถติด สาม เงินไม่ค่อยเยอะ หนี้เยอะ เลยกลับไม่ได้ครับ ใจก็อยากใช้ชีวิตเหมือนอิสระ แต่ก็ต้องทำหน้าที่ การทำงานก็เหมือนการฝึกธรรมะ อบรมจิตใจ ให้มีความอดทน ต่อสู้กับปัญหาที่จะผ่านเข้ามา ปัญหามีไว้แก้ ไม่ได้มีไว้ให้หนี เราสร้างขึ้นมาเอง เราก็ต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ขอให้เรามีกำลังใจให้ตัวเอง ไม่ท้อ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ คนเราเกิดมาตั้งแต่แรก เราก็เดินไม่ได้ พูดไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่เป็น ก็ต้องฝึกต้องหัด นี่แหละ ค่อยเดินทีละก้าว เดินออกไปเรื่อย ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงคุณบิดรมารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ขอให้ได้ผลบุญผลของฉัน ถึงเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ขอให้ท่านได้บุญกุศลนี้เทอญ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ให้หายวันหายคืน ท่านใดที่มีสุขก็ให้สุขขึ้นขึ้นไป ท่านใดที่ได้ทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ พบเจอแต่สิ่งดี สวัสดีทุกท่านครับ บ๊ายบาย